สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ดวงความรักคนโสดรายเดือนมาแล้วนะคะ วาสนา Amazing Tarot ค่ะ เรามีเรื่องราวความรักของหัวใจคนโสดตามแต่ละราศีมาเล่าสู่กันฟัง คลิปนี้นะคะเราจะบอกว่าพลังงานของคนรักเก่า คุณอาจจะรอคอยอยู่ราศีอะไรจะกลับมา หรือถ้าไม่มีการรอคอยแล้วคุณปรารถนาในรักใหม่ ลักษณะของคนรักใหม่มีเกณฑ์แบบไหนที่จะเข้ามา
เปิดใจกว้างๆนะคะ คลิปพลังงานความรักรายเดือนนี้เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น ปรารถนาให้ผู้ที่ฟังคลิปนี้มีความสุขได้คำตอบแห่งความรักค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีพฤษภนะ เข้าสู่เรื่องราวความรักค่ะ และยินดีต้อนรับชาวลัคนาราศีพฤษภด้วย ฟังไปด้วยกันได้เลยค่ะ ในมุมมองฟ้าหลังฝนความรักคนโสดกับชาวราศีพฤษภนะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2568 พลังงานธาตุราศีใดหนอที่จะเข้ามาเป็นเกณฑ์ชะตาความรักของคุณในเดือน 10 นี้ต้องบอกแบบนี้นะคะ แต่ละคนจะเจอเกณฑ์มากกว่านี้ คลิปนี้เป็นเพียงพลังงานภาพรวมคลิปสั้นๆเท่านั้น ดังนั้นเบิกบานใจฟังไปเรื่อยๆ ฟังเพลินๆได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันก่อนว่าเกณฑ์ 3 ราศี เราจะบอกถึง 6 ราศีนะคะ ว่าเป็นเกณฑ์รักใดที่โดดเด่นที่สุดในช่วงนี้นะคะ แต่อย่างน้อยเราต้องดีใจว่าพื้นชะตาของชาวราศีพฤษภในเดือน 10 นี้นะคะ เต็มไปด้วยพลังงานของ คือจริงๆอ่ะคุณมีความกังวลใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของตัวเองอยู่นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของบริบทเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องของความรัก อาจเป็นเรื่องของการงาน เป็นเรื่องของการเงิน เป็นเรื่องของความรู้สึกและสุขภาพ แต่ในมุมหนึ่งของชะตาดวงคุณก็บ่งบอกว่าถ้าเราปรารถนาความรัก เราอยากได้ความรักที่เขาเรียกว่าเป็นความรักที่แท้จริงอะค่ะ ใครๆก็ปรารถนาดังนั้น แต่คุณเป็นคนเครียด เป็นคนขี้กังวล และเป็นคนคิดมากเรื่องของความรัก และเป็นคนที่ถ้ามีความรักอะ อยากให้ความรักเนี่ยอยู่ข้างๆ หรือถ้าอยู่ไกลก็คอยแบบโทรหากันตลอดประหนึ่งว่าเหมือนเราอยู่ใกล้กัน คือถามว่าบางครั้งต้องใช้คำว่าอยากอยู่ใกล้แฟนหรือติดแฟนก็ได้นะคะ ดังนั้นคุณจึงมีความคิดแบบนี้ทั้งๆที่คุณก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไร แต่คุณถ้ามีความรักก็อยากอยู่ใกล้กัน ทีนี้เรามาดูเกณฑ์ความรักกันดีกว่านะคะ ว่า 6 ราศีใดที่เด่นๆบ้างนะคะ ได้แก่ราศีมังกรค่ะ ราศีพฤษภ ราศีกันนะคะ อีก 3 ราศีค่ะ คือพลังงานของราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎ เป็นคนกลุ่มธาตุดิน และเป็นคนกลุ่มธาตุน้ำนะคะ และอยู่ในเกณฑ์ 6 ราศีนี้นะคะ และตัวของคุณเองนะคะ ก็อยู่ในเกณฑ์ธาตุดินด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานความรักที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ จึงมีความกลมกลืน มีความเข้ากันได้ และมีความรู้สึกไปในทิศทางเดียวกันค่ะ ไม่ค่อยขัดกันสักเท่าไหร่นะ ทีนี้ความรักของคุณน่ะก็ต้องบอกแบบนี้ว่าเมื่อมันเป็นแบบนี้ความรักของคุณน่ะจะไม่ได้หวือหวาหรือโรแมนติกนะคะ แต่ค่อนข้างซีเรียสหรือเรียกว่าจริงจังในความรู้สึกถ้าจะคบหาใครในช่วงเวลานี้มักจะมีความหนักแน่นและแน่นอนว่าเราจะคบกันเพื่อต่อยอดนะคะ มีความคาดหวังนะ ทีนี้ความรักของคุณเมื่อเจอเกณฑ์6ราศีนี้อาจจะเป็นกำลังศึกษาดูใจและเดือนนี้อาจจะเกิดการพัฒนาความสัมพันธ์ที่เด่นชัดขึ้นนะคะ หรือกำลังจะเข้ามาให้คุณได้ชุ่มชื้นหัวใจเป็นฟ้าหลังฝนในช่วงเดือนนี้ แต่จะเป็นจังหวะวันเวลาไหนขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้ความรักของคุณเนี่ย เขามีลักษณะแบบใดนะคะ ต้องบอกแบบนี้เขาขึ้นอยู่ในตำแหน่ง Ten of Pentacles นั่นหมายถึง เขาเป็นคนมีความรู้ในเรื่องของการหาเงินเก่ง หรือเขาอาจจะมีเรื่องราวของเขาเรียกว่าการต่อยอดของธุรกิจการค้า หรือทำงานที่มีความเกี่ยวพันกับ กิจการของที่บ้าน มันก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ หรือไม่เขาก็อาจจะสร้างเนื้อสร้างตัวจนอยู่ในจังหวะชีวิต จังหวะชีวิตที่เรียกว่าตุ่มเต็ม ตุ่มเต็ม <laughs> ไม่ใช่ตุ่มผดผื่นนะคะ คือเขาเรียกว่าคำโบราณนะคะ เงินเต็มไหเงินเต็มตุ่ม ถือว่าเป็นคนมีศักยภาพในด้านการเงินนะคะ เป็นคนที่แต่งตัวแบบคลาสสิก หรือเป็นคนแต่งตัวเรียบง่ายแต่ดูดีนะ โก้หรูแบบไม่ต้องแบบแค่มองก็รู้ว่าหรูอ่ะ ไม่ต้องตะโกนอะไรเลยนะคะ แบบเป็นความเรียบนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นคนที่ มีจินตนาการสูงนะคะ และเป็นคนที่สังเกตสังกาคนรอบข้าง เป็นห่วงเป็นใยได้ดีค่ะนะคะ มีความ แล้วคุณโชคดีมากๆเลยว่าคนที่เข้ามาคุยเกณฑ์น่ะ ถ้าชะตาต้องกับคลิปเนี้ย เป็นคนที่ รักจริงหวังแต่ง รักจริง อยากดูแลกันจริงๆ อยากเรียนรู้ความรักกันจริงๆ เพราะเหมือนกับว่าคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยมีความพร้อมสูงมากๆ เป็นคนมีเสน่ห์มากๆนะคะ เสน่ห์ไม่เสน่ห์ก็ฐานเงินก็ดี ความรักนิสัยใจคอทุกอย่างภาพรวมดีหมดนะคะ และเป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจ ใครๆก็อยากเข้าหา เพราะฉะนั้นคุณเจอคนที่ดีมากๆคนหนึ่งนะคะ ในสายตาของพลังงานคลิปนี้นะ ทีนี้เรามาดูต่อว่าความสัมพันธ์ของคุณจะมาในทิศทางไหนนะคะ ที่โดดเด่นที่สุดณเวลานี้ความสัมพันธ์ของคุณจะมาจากการแนะนำจากเพื่อนฝูง เพื่อนฝูง คำว่าเพื่อนฝูงเนี่ยจะสนิทก็ตามหรือไม่สนิทก็ตามนะคะ แต่เรารู้ว่าคนนี้คือเพื่อนเรา และเราอาจจะไปงานเขาจะมากับเพื่อนเราก็ได้ หรือเพื่อนเราพาเขามาเที่ยวแล้วมาเจอกันก็ได้นะคะ เป็นการเจอมิตรภาพใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ การเรียนรู้ใหม่ๆนะคะ ก็ก่อให้เกิดเป็น มิตรภาพใหม่ๆแล้วอาจจะนำไปสู่เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ได้ เพราะฉะนั้นหนึ่งเส้นทางความรักของบางคนจะเจอในเกณฑ์ของเพื่อนแนะนำเพื่อนนำพาให้เจอความสัมพันธ์นั้นกับ2นะคะ เรื่องของการเรียนการศึกษาการไปประชุมการไปสัมมนาอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาองค์ความรู้ของตัวของคุณเองนะคะ หรือคุณจะไปลงคอร์สอะไรก็ตาม คุณจะพบเจอเขาคนนั้น ดังนั้นสังเกตให้ดีนะคะว่าถ้าเพื่อนแนะนำมาเพื่อนก็จะต้องพูดถึงคุณในลักษณะทิศทางบอกเฮ้ยพวกแกเหมาะกันมีความคล้ายกันนะฉันว่าพวกแกลองคุยกันสิเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์นี้แต่ถ้าเป็นสิ่งที่คุณไปสนใจเป็นตัวแทนไปโรงเรียนไปศึกษาไปพัฒนานั่นหมายถึงคุณชอบเมื่อคุณชอบคุณจะเจอคนที่มีกลไกความคิดคล้ายๆกันความชอบรสนิยมนะคะนิสัยใจคอในสิ่งนั้นเหมือนกันดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นพลังงานธาตุที่กลมกลืนสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกนะคะความรักครั้งนี้มันเหมือนเจอแล้วนะจังงังนะ เขาก็ปิ๊งปังคุณมาคุณก็เจอปุ๊บหยุดมองเขาไม่ได้ หยุดแอบมองเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นมันเป็นความรักที่แบบเจอปุ๊บหลงรักกันปั๊บเจอปุ๊บสะดุดรักปั๊บอะไรประมาณนั้นเลยนะทีนี้บางคนก็อยากจะถามว่าแล้วมีโอกาสเป็นความสัมพันธ์ออนไลน์ได้ไหมเราก็ไม่สามารถที่จะไปตีกรอบให้ได้นะคะแต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์เป็นรักออนไลน์เนี่ยอยากแนะนำว่ารักออนไลน์เนี่ยถ้าคุณจะรู้จักเขาเพราะว่าเขาอาจจะมาคอมเมนต์เพื่อนคุณหรือเพื่อนคุณคอมเมนต์ในใต้ภาพคุณแล้วเขาเนี่ยมาคอมเมนต์ด้วยเหมือนแบบเป็นสิ่งที่ถูกใจคุณทำในสิ่งที่ถูกใจเขาก็เลยมาคอมเมนต์ด้วยเพราะถือว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนเนี่ยค่ะมันจะต้องมากลไกนี้เหมือนกันแนวทางพรหมลิขิตนี้เหมือนกัน นึกภาพให้ดีนะคะถ้ามาเป็นความรักออนไลน์ เพื่อนเราไปทำให้ข้อความของเขาเด้งแล้วเขาเห็นแล้วเขาสนใจที่อยากจะมาตอบหรือมาสนใจเป็นพิเศษแสดงว่าคุณจะต้องผ่านกลกลางคือเพื่อนของเราเกิดขึ้นนะคะเพื่อนคุณนั่นเองนะส่วนใน เรื่องของการเรียนรู้การประสบความสำเร็จอันนั้นเป็นมุมที่คุณได้เดินทางไปโดยที่ไม่ได้คาดหวังว่าจะเจอคนรักแล้วคุณก็จะไปเจอในกลุ่มนั้นๆดังนั้นช่วงเวลานี้ถ้าเพื่อนคนไหนถามคุณว่าเฮ้ยมีแฟนยังแก ไม่พาแฟนมาด้วยเล่าอย่าไปเหนียมอายอย่าไปปกปิดอย่าไปเคอะเขินบอกไปเลยฉันยังไม่มีแฟนเลยแกมีคนเลิศๆนะมีคนหล่อๆมีคนสวยๆแนะนำไหมมีอาชีพนั้นอาชีพนี้แกรู้จักใครแบบฉันชอบสาวในฝันเป็นนางพยาบาลรู้จักไหมพูดไปต้องการอะไรพูดไปแล้วเขาเรียกว่าเพื่อนจัดสรรโชคชะตาจัดสรรมาให้นะคะนี่คือเรื่องราวของความรักของคุณนะคะมีโอกาสพบเจอความรักบอกก่อนนะเป็นความรักที่ดีนะทีนี้เรามาดูอุปสรรคกันบ้างมันก็ต้องมีเกณฑ์อุปสรรคกันนะคะอุปสรรคในที่นี้คืออะไรคือตรงที่ว่าความต่างเรื่องฐานทรัพย์นั่นเองนะนั่นหมายถึงคนคนนึงอาจจะเป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นหัวหน้างานเป็นตำแหน่งที่ดีส่วนอีกคนนึงอาจจะมีเหมือน เขาเรียกว่ามันจะเสมอกันก็ไม่ได้เนาะมันก็จะมีความเหลื่อมล้ำของทักษะความสามารถอันนี้ก็คือจุดต่างไม่ใช่อุปสรรคค่ะเป็นจุดต่างแต่ไอ้จุดต่างเนี่ยมันจะบ่งบอกว่าฉันคู่ควรกับเขาหรือเปล่าฉันจะดีพอกับเขาหรือเปล่าเขาจะมาสนใจคนอย่างฉันหรอห้ามคิดประเด็นนี้เด็ดขาดนี่คืออุปสรรคความคิดของคุณเช่นถ้าคุณมีคนที่อาจจะมีฐานทรัพย์ที่ดีรวยมากๆอะหรือว่าองค์ความรู้สูงมากๆหรือมีเสน่ห์ล้นเหลือเลยเพื่อนคุณแนะนำมาแล้วเขาชอบคุณคุณรู้สึกดีต่อเขาอย่าไปปรามาสตัวเองอย่าไปมองว่าตัวเองด้อย จงมองว่าตัวเองมีดีจนเขาสนใจหรือขณะเดียวกันถ้าคุณไปสนใจใครก็ตามต่อให้เขาคนนั้นดูแบบโอ้ยเขาจะมาสนใจใช่หรอถ้าคุณคิดจะจีบคุณก็จีบเขาไปค่ะ ถ้าจะมีการปฏิเสธก็จะได้รู้กันไป แต่อย่ากลัวอย่าไปคิดหรืออย่าด้อยค่าตัวเองเด็ดขาดนี่คืออุปสรรคเดียวแสดงว่าคุณอาจจะเกิดการเปรียบเทียบหรือกังวลว่าเขาจะสนใจเราหรือเปล่านั่นคือมุมมองความคิดของคุณนะคะทีนี้เรามาดูว่าถ้าเราได้ลงเอยกัน ดวงของเราจะพัฒนาไปในทิศทางไหนในด้านของความรักอย่างเขาเรียกว่าฟ้าหลังฝนเนาะโชคชะตาจะนำพาให้คุณได้คบกันค่ะได้เรียนรู้กันแบบเป็นเหมือนวงกลมที่คอยหมุนไปเรื่อยๆหรือเข็มนาฬิกาที่เดินไปเรื่อยๆเดินเวลาไปเดินความสัมพันธ์ไปกระชับพื้นที่ไปนะคะต่างคนต่างก็จะมีเพื่อนของกันและกันหรืออาจจะมีพ่อสื่อแม่สื่อทุกคนจะร่วมแบบยินดีปรีดากับความสัมพันธ์ครั้งนี้ถือว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมและสุดท้ายคู่ของคุณก็จะได้เรียนรู้แต่คู่ของคุณจะเรียนรู้ไปอย่างช้าๆไม่รีบร้อนไม่กดดันค่อยๆศึกษาค่อยๆพูดสะดวกก็โทรคุยกันเหมือนเรายังให้อิสระซึ่งกันและกันแต่เรามีการคุยอย่างต่อเนื่องนะคะอย่างต่อเนื่องดังนั้นความสัมพันธ์ของคุณจะไปแบบเรื่อยๆไม่รีบร้อนแต่ไปอย่างต่อเนื่องนะคะนี่คือความรักของพวกคุณค่ะก็ที่จริงแล้วดวงของคุณอาจจะต้องเขาเรียกว่ามันเป็นเกณฑ์ได้เจอแต่ได้เจอด้วยเหตุผล2เหตุผลที่เด่นที่สุดนะคะซึ่งแต่ละคนก็จะเจอเกณฑ์ความรักแตกต่างกันทีนี้ชาวราศีพฤษภบางคนก็บอกว่าเรายังไม่เจอสักทีเลยนะเริ่มว้าวุ่นใจแนะนำไปขอพรความรักเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะคะวันที่คุณไปขอพรความรักนะคะแนะนำให้คุณใส่เฉดสีแดงหรือเฉดสีส้มหรือส้มอมแดงนะคะไปขอพรความรักนะคะจะมีโอกาสสมหวังในช่วงเดือนนี้สีแดงเป็นสีนำพาความรักเวลาอธิษฐานห้ามฟุ้งซ่านค่ะพูดรอบเดียวกระแสจิตแข็งแรงอธิษฐานอย่างตรงไปตรงมาและจบอย่างมั่นใจคำอธิษฐานคุณจะสำเร็จผลนะคะฝากไว้นะฝากแชร์ด้วยค่ะ